มองมามองบนฟ้าฝนอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำแบบนี้นะคะ แต่ว่า ไว้ค่อยพูดค่ะ เดี๋ยวค่อยดูหลังคลิปนะคะ กดตรงนี้นะคะ ลูกศร อ้าว ทำไมมันใช้ไม่ได้อะ คนเมื่อกี้รูปใช้ไม่ได้นะคะ ขอลองใหม่นะคะ รูปนี้ได้ไหม ไม่เอาไม่เอารูปนี้เปลี่ยนใจไม่เอาไม่เอา โอเค ใครก็ได้ช่วยเลือกรูปหน่อยเลือกรูปโอเค พูดถูกไหมอ่ะ เลือกรูปเลือกรูป โอเคนะครับ เราจะใช้รูปฝาแฝดนะคะ ซึ่งเราสอนตัดต่อแล้วนะคะ กดรูปสติกเกอร์เลยนะคะ กดสติกเกอร์นี้เลยนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ขยายใหญ่ให้ขึ้น ตรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ โอ้ย โอเคได้แล้วค่ะ กดตรงนี้นะคะบวกรูปบวกอะค่ะ ไปหากันทุกคนเห็นรูปเราไหมซึ่งอันนี้คือรูปที่เราตัดต่อนะคะ เอาเราเลือกรูปไหนอะ โอเค โอเคค่ะทุกคน เสียงทำไมเสียงหยุด โอเคค่ะไม่หยุดเลย กดตรงค้นหานะคะ กดปอปลาเลยค่ะ เลื่อนนะคะ ทุกคนหาแป๊บเห็นธงชาติไทยไหมคะ หายไปไหนอ่ะ วันก่อนเราทำอยู่นะ หรือว่าต้องพิมพ์ชอชิง ช่อชิง ออกเสียงช่อหรือชอ พิซซ่าหมุนไม่ใช่นะคะ ทุกคน มันหาย แล้วสติ๊กเกอร์นี้มันหาย ว้าย ทำซะไม่เห็นเชียว กว่าจะมองเห็นสติ๊กเกอร์นี้ได้มันยากมาก เอ้ยทุกคน มันอยู่ตรงนี้แล้วทำไมเราไม่ดูตั้งแต่แรกเนี่ย โอ้ย ขยายนะคะขยาย โอเคค่ะ ลงเลยนะคะ ไม่อยากให้ดูคลิปเมื่อกี้ ทุกคน วันนี้ไปเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์กัน โปรไฟล์ของเราก็น่าจะเป็นรูปฝาแฝดนะคะ ถึงที่รูปเราตัดต่อค่ะ เราตัดต่อใน CapCut นะคะ เอารูปไหนดี รูปนี้ค่ะ ว้าว ทำไมตรงนี้มันไม่เปลี่ยนอ่ะ ดูแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย ให้ดู อดหัวใจ ได้ โอโอเอโอ โอ โอโอ คลิปหน้าเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะ เขาว่า
ไว้ผม
มาคืออยากโดนเข็ด
ผมยาวหาผัว
มันผูพายุ
ผมยาวเดี๋ยวโง่เดี๋ยวจะบังเพื่อนหนูทาปาก
ครูบอกว่าเด็กเก่ง
พอ
ไม่ทาก็หาว่าไม่สบาย
ปากสีแดง
เอ้ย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  จุ่มดีไทย นะ ดนตรีไง งา
เปียอยู่ข้างหน้าเขาว่าแรด
บลาบลา
อย่างวะ อย่าหา
หน้าเขาว่าแหละ
ไว้ผมแล้วมา
คืออยากโดนเข็ด
ผมยาวหา
ผัวมันผมยั่วผมยาวดึง
เดี๋ยวจะบัง
เพื่อน โอเค โอ้ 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 มองมองมามองบนฟ้าฝนเออ สวัสดีค่ะทุกคน bye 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 เจอกันคลิปหน้าที่ร้องเพลง EP 2ป่ะ bye.